เด็กคนนี้มีฐานะยากจน ทุกๆวันหลังเลิกเรียน เธอก็จะมาช่วยพ่อแม่ดูแลนาข้าว ซึ่งมีอยู่ประมาณสิบไร่ ปัจจุบันชาวนาได้ประสบกับปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ซึ่งมีผลกระทบมาจากรัฐบาลได้ยกเลิกนโยบายในการรับจำนำข้าว เธอมองเห็นปัญหาดังกล่าว ซึ่งเธอก็ได้คิดวิธีการแก้ไขปัญหาสำเร็จแล้ว นั่นก็คือการปลูกผักบนคันนา โดยการใช้พื้นที่ว่างเปล่าบนคันนาให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนี่คือสิ่งที่เด็กคนหนึ่งคิดที่จะแก้ไขกับปัญหาราคาข้าว แต่ก็ยังไม่มีความรู้และประสบการณ์ที่เพียงพอ หลังเลิกเรียนเธอจึงชวนเพื่อนไปหาความรู้เพิ่มเติมจากผู้ที่มีประสบการณ์
อ๋อสวัสดีครับเออ
สวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้พวกเรามาหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักบนคะนา ขอให้คุณลุงช่วยให้ความรู้แก่พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
อืม ความรู้เอาเอาความรู้
คุณลุงชื่ออะไรคะ
คือเปียก
แล้ว
ทำนากี่ไร่คะ
หกสิบไร่
แล้วคุณลุงคิดจะปลูกผักอะไรบ้างคะ
ก็จะปลูกถั่วปลูกแตงปลูกบวบ อะไรหลายอย่างหัวละพา ใบผักเราจะปลูกหลายๆอย่าง เพื่อกันราคาถูก
แล้วคุณลุงคิดจะปลูกอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับบนหัวคะน้า
ก็ต้องปลูกพืชอายุสั้นเท่ากับข้าว เพื่อให้มันทันกับข้าวมันก็มีถั่ว แตง บวบ ที่ปลูกได้
แล้วการดูแลเอ่อผักบนคะน้ามียากไหมคะ
ก็ไม่ไม่ยากเพราะมันเป็นอากาศถ่ายเทมันโปร่ง ที่มันโล่ง ดูแลรักษาง่าย แล้วก็เราไม่ต้องไปทิ้งที่ให้เราว่างเปล่า เรามาทำประโยชน์
ก็เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ที่มันโล่งใช่ไหมคะ
ใช่
คุณลุงคิดว่าคุณลุงจะปลูกผักบนคะนาต่อไหมคะ
ก็ปลูกได้ มันจะปลูกได้เราหว่านข้าวเที่ยวหนึ่งเราก็ปลูกได้เที่ยวหนึ่ง เราปลูกหว่านสามครั้งเราก็ปลูกได้สามครั้ง
แล้วอย่างนี้มีอ่า
รายได้
กังวลไหมคะ เกี่ยวกับน้ำมาหรืออะไรอย่างนี้
ก็ก็เราทำได้สามครั้งเราเราก็ดู
แล้วผักบนคะนามีการส่งขายยังไงคะ
ก็มีแม่ค้าคนกลางมารับซื้อ ไปขายที่มุมเมือง ปากคลอง
แล้วอ่า
ได้ราคา
ราคาได้ราคายังไงคะ
ราคาก็แพงมากถูกมั่ง ตามราคาตลาด
เทศกาล ค่ะ พวกเราก็ขอขอบคุณคุณลุงเปียกมากนะคะ ที่มาให้ความรู้ในการปลูกผักบนคะนาในครั้งนี้
เมื่อเธอมีความรู้มากพอจากผู้ที่มีประสบการณ์ เธอจึงลงมือเพาะปลูกผักบนคันนาด้วยตัวเอง ผลที่ได้จากการเพาะปลูกผักบนคันนาก็คือ หนึ่ง ได้ใช้ประโยชน์จากคันนาที่ว่างเปล่า สอง เป็นการสร้างรายได้เสริมนอกเหนือจากการทำนาที่ประสบกับปัญหาราคาข้าวตกต่ำ สาม เป็นการสานต่อเจตนารมณ์ของพณท่านนายกรัฐมนตรี ประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่ว่างเปล่าบนคันนา เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งเราได้ดำเนินการมาเป็นเวลานานมากแล้ว จากแนวคิดนี้หวังว่าจะช่วยให้เกษตรกรที่มีคันนาว่างเปล่า และมีเวลาว่างในช่วงที่ข้าวยังไม่ได้เก็บเกี่ยว หันมาสร้างรายได้เสริมโดยวิธีการปลูกผักบนคันนาเหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว